สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้สวัสดีตอนเย็นนะครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่บ้านนะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนผมจะพามาดูบุบนะครับทุกคนอันนี้คือบุบนะครับ อันนี้คือบุบหมดเลยนะครับนี่ มันเป็นบุบที่ผ่านการหมักและก็การ ตานไว้หมดแล้วนะครับเขาเอามาต้มนะครับทุกคนมันเป็นบุบที่ไปขุดมาจากดินนี่แหละ เขา ก็มีชาวบ้านเขามาขายนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมา ทำเป็นเมนูนะครับทุกคนให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ บุกนี่มันสามารถกินได้นะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กเล็กกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะหั่น ให้มันเล็กกว่านี้ ผมก็จะลองทำเป็นผัดเผ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน ว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ ก็ชาวบ้านเขามาขายน่าจะกิโลหนึ่งหรือเปล่าผมไม่ทราบน่าจะกิโลหนึ่งนะครับเดี๋ยววันหลังนะทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูไปสัมผัสในคนที่ผลิตเนื้อบุก นะครับเนี่ยตอนนี้ก็กินได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีรสชาติเฉยๆนะทุกคนตอนนี้บุกก็ราคาก็ดีอยู่นะครับทุกคนราคากิโลนึงน่าจะประมาณ 20-30 กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคามันน่าจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าโควิดด้วยนะครับ สมัยตอนเด็กๆนี่ผมแบบว่าชอบกินมากนะทุกคน มันอร่อยจริงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีรสชาตินะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการ หั่นเสร็จแล้วนะครับเนี่ย พอเราหั่นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยมันจะนุ่มๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นผัดเผ็ดกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามน้ำพริกก่อนนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเป็น เราทำเป็นผัดเผ็ดนะครับมันจะอร่อยนะทุกคน พอดีผมซื้อมาเนี่ยในราคาก็ประมาณ20 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดไฟก่อนนะครับทุกคน นะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่จะทำบุกนะครับทุกคน ก็จะมีจริงๆเราต้องใช้มะนาวนะครับพอดีว่าผมมีแค่ ไอ้มะขามเปรี้ยวนะครับแล้วก็กระเพรา แล้วก็น้ำพริกนี่ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะทุกคน มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเท น้ำมันนะครับแล้วก็กระเทียม วันนี้ผมจะลองมา ทาแบบนี้ไปก่อนนะครับก็ถือว่าน่าจะอร่อยเลยแหละ โอเคตอนนี้มันหอมแล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดหม้อไว้แป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดดูก่อนโอ้ โอเค โอเค อาจจะเทไม่หมดนะทุกคน เทประมาณครึ่งก็ได้ อันนี้คือผัดเผ็ดบุกนะครับทุกคน ทุกคนน่าจะรู้นะครับ บุกที่อยู่ตามภูเขาหรือว่าที่เขาปลูกชาวบ้านเขาปลูกกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการผัดเผ็ดบุกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มากินดูนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ร้อนๆนะทุกคน เนี่ย ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูว่า บุกเขาสามารถกินได้นะครับ เราก็ต้องทำวิธีการทานมันก็มีหลายแบบอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปบุกหมู่บ้าน แถวๆใต้ภูเขาโนอีซีดูนะครับทุกคนว่า ชาวบ้านเขาทำกันยังไง เดี๋ยวเราก็จะพาไปพิสูจน์ดูนะครับว่าเขาผลิตยังไงนะครับทุกคน ผลิตบุกยังไงนะครับ เราก็จะไปดูตั้งแต่ต้นเลยว่าเขาขุดยังไง แล้วก็เขาก็ มาล้างแล้วก็เอามา แกะเปลือกออกยังไงนะครับทุกคน เราก็จะพาไปดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มาจนถึงเรา ทำเสร็จนะครับ โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็ฝากกดแชร์ก็ได้นะทุกคน มันอร่อยจริงนะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ